อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับมิสเตอร์ฮูครับ อ่าเป็นแอดมินเพจอ่าอันไร้สาระครับผม แล้วก็ อ่าข้างๆผมนี่ก็เป็นมิสเตอร์ยูครับ แล้วก็ อ่าแอดแมวครับ
อืม
อ่า
ทำไมแอดแมวทำเสียงอย่างนั้นล่ะครับ
อ่า ทั้งสองคนสามารถส่งสามารถใช้เสียงได้นะครับ
โอเค
ครับ
โอเค ทางอ่าตอนนี้ผมคือแบบว่าเจอ quest หนวดที่ชักนำความตายครับในโค้งสุดท้ายก่อนที่จะได้ดาบไอติมครับ ก็เลยว่าจะลองเข้าไปสู้ด้วย ตัวละครตัวเดียวครับ ก็เลยเลือกนี่มาครับลุงอาชิบันอาซ้ามนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่า คือจริงๆไม่มีดีกว่านี้แล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไร ขนาดเอาคอนลาดไปยังตายเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
แต่ตัวละครหนวดหนวดหนวดสามนี่เป็นอะไรที่ชั่วร้ายมากนะเพราะว่าถ้าขาดการเตรียมตัวมานี่จะกลายเป็นการเสีย
อืม
เอ พี อย่างใช่เหตุ เพราะว่า ตัวละครมันโหดร้ายมาก ถ้าติดท่าใดท่าหนึ่งมาทีนี่บินกลับบ้านเก่าได้เลยที
ใช่ครับ เพราะว่านอกนอกเสียจากว่าอ่าจะสู้ยากแล้วยังหายากอีกด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ต้องรอบคอบแบบสุด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย start
ๆรู้กันเลย
อ๋อเขาบอกกันมาว่าไม่ใช่เขาบอกสิมันเป็นเรื่องจริงเลยเนี่ยแหละก็คือการที่เรานำตัวละครใส่ปาร์ตี้มายิ่งน้อย quest point ก็ยิ่งได้เยอะ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีผลกับอ่ากิจกรรมในช่วงนี้ครับ คือถ้าเราผ่านไอ้มารดาแห่งวาลีนี่ไปได้เราจะได้ถึง ร้อยห้าสิบใช่ไหมร้อยห้าสิบ quest point
ใช่
อืมร้อยห้าสิบ
ใช่ครับสูงสุด สูงสุดคือร้อยห้าสิบตามสเกลตัวละครในทีมเราอย่างเช่นถ้าเราเอาไปสามตัวมันก็จะคูณหนึ่งก็คือถ้า quest point เขียนว่าห้าสิบเราจะได้ห้าสิบ
คุณ อืม ครับ
แต่ถ้าลบไปหนึ่งตัวเราก็จะกลายเป็นคูณสอง
อืม
ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแต้ม ถ้าลบไปสองตัวก็คือเหลือตัวละครตัวเดียวในปาร์ตี้ มันจะได้ทั้งหมดคูณสามจากแต้ม quest point ทั้งหมดนะครับ ก็จะกลายเป็นร้อยห้าสิบแต้มนี่
อืม แล้วตอนนี้นี่ความชิบหายก็อยู่กับอ่าผมนะครับ เพราะว่าผมไม่มี move เลยครับ ส่วนมันนี่โยนการมาสองใบ <laughs> เอากดกดกดโอเคไว้ครับ
เพราะฉะนั้นมิสเตอร์ฮูก็ต้องผจญชะตากรรมต่อไป
กดโอเคไว้โดนมันพุ่งเข้ามาใกล้ๆแล้ว
เป็น tentacle ที่โหดร้ายมาก
โอ้โห มิสเตอร์ยูครับผมโดนโจมตีไปสามสิบหน่วยครับ
โอ้โห สวด สวดมนต์ภาวนากับโล่ในมือคุณได้เลยมิสเตอร์มิสเตอร์ฮู
รอดไหม
ผมผมมีป๊อกกี้โลอยู่สองแท่งครับ
เพราะฉะนั้นต้องสวดมนต์กันแล้วล่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีปืนไม่มีปืนแทนโล่เหรอคะ
ไม่ไม่อันนี้มันมันระยะประชิดนะครับ มันใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ยังไม่ใช่อาฮานะครับตอนนี้
ยังไม่อัดหน้า
ยังไม่
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเรากำลังจะ กำลังจะชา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 
ขาชา
เรากันได้ไหมโอ้โหโดนไปหกหกฮิตครับตอนนี้อือหือ
สำหรับคนที่ไม่เคยสู้กับเจ้าหนวดเนี่ยการเป็นการติดอัมพาตนี่เป็นอะไรที่เท่ากับว่าคุณตายไปแล้วเพราะว่ามันมีท่าหนึ่งที่บอกว่า ถ้าตัวมันติดอัมพาตกับฝั่งตรงข้ามมันจะบวก attack สูงมากถึง ยี่สิบห้า หน่วยใช่ไหมคุณใช่ไหมคุณวิเตอร์ฮู
อืมเขาบอกว่า
แล้วก็มีท่าที่ damage คูณสองด้วยนี่
เขาเขาบอกว่าอ่าถ้าหนึ่งเข็มใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่พูดผิดสามเข็ม
โอเค
หากตัวเองติดสถานะอัมพาตจะสร้างความเสียหายในการต่อสู้เพิ่มเป็นสองเท่านึกภาพฟอร์เรนครับนึกภาพอ่าของฟอร์เรนได้
ท่า Battle Axe นั่นเอง
ใช่แล้วนี่มันคือฟอร์เรนในในโหมดอ่า
ใน
แมงกะพรุน
เป็นแมงกะพรุนนะเหมือน
Battle นั่นเอง
ยู เอฟ โอ ครับ โอ้นี่เราจะมีโอกาสรอดไหมเนี่ยคุณแพะ เราอยากจะรอดไปจากที่นี่ no ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อ่ะ เอ้ยยอมทิ้ง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผมจะเตือนทุกคนที่เข้า
ทิ้งการ์ด
quest นี้อีกครั้งหนึ่งก็รอบคอบสักนิดนึงนะครับเพราะมันหายากมาก
พกพกยามาด้วยเผื่อจะอาจจะอาจจะออกมานะฮะ <laughs> โอ้ แล้วตอนนี้ก็มาติดชากันอยู่กับ โอ้โหการ์ดเนี่ย move ใน turn ที่สองของผมมีถึงสี่ สี่ move แต่ผมเดินไม่ได้ครับ
นี่คือความนี่คือความแสบของเจ้าเทนตาเคิลตัวนี้
โอ้โหมันเจ็บปวดจริงๆครับคือพออยู่ในระยะนี้ลุงอาชิบันเนี่ยครับไม่สามารถใช้ท่าป้องกันได้เลยแถมโล่ใน turn นี้ก็ไม่มีเลยครับ ไม่
แอดพูนี่ดวงซวยจริงๆนะเนี่ย
โอ้โหแต่ถึงจะ move ได้ฝั่งตรงข้ามก็ยังมี move ถึงสามอยู่ดีครับโอ้โหโดนโจมตีมาอีกยี่สิบเจ็ดหน่วยครับ
คุณพระช่วย
กึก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 ตอนนี้นี่ แค่มันตีเข้าสามหน่วยเราก็ตายได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นต้องสวดแล้วครับสวดมนต์มันไม่มี
อามิตรพุทธไม่อยากตายเลยคือถึงจะรอดไปได้ก็ไม่มีการโจมตีคือชีวิตมันแย่จริงๆครับตอนนี้ โอ้โหทาง <laughs> จะเรียกมันน้องหมึกอยู่เลยเลยมันมันไม่ใช่ปลาหมึก
มันเป็นแมงกะพรุน
มันเป็นแมงกะพรุนโอ้เราโดนเก็บไปแล้วครับตาย <laughs> เสียใจ
มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมาก
ก็นี่ครับ วันนี้ผมมิสเตอร์ฮูครับก็เปิดตัวด้วยการโชว์กากไปหนึ่งตานะครับ
เอาหน้ามิสเตอร์ฮูเดี๋ยวก็ชนะเองเพราะว่ารอบนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ต้องโทษดวงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมก็จริงๆสำ
ในตาแรกนี่คือ มันไม่มี move เลยมันเป็นอะไรที่แย่มากกับการสู้ที่ตัวที่แบบ
อืม อืม
มันล็อกขาเราได้อะไรประมาณ
สำสำหรับคนที่อ่ามาเล่น แน่แน่แน่นอนว่าเอาตัวเดียวเข้าไปเนี่ย <laughs> มันจะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันมันจะได้พอยเยอะเออแต่ว่า
มันมันคือมันจะเป็นการเสี่ยงมากเกินไป
ตรงส่วนที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการติดสถานะผิดปกตินะฮะ อืม
คือถ้าจะเอามาตัวเดียวเพื่อปั๊ม quest point จริงๆ แนะนำก็ตัวที่มีท่าที่เพิ่มเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่เพื่อชิง turn ก่อนประมาณว่าเบิร์นฮาร์ด
อ่า ใช่ใช่
สเปาแบบนี้พวกตัวประเภทนี้นะ
ถ้าก็ก็จะดีหน่อย แต่เดี๋ยวก่อน
จะทำให้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การโดนสถานะอัมพาตนี่น้อยลง แล้วก็โอกาสชนะจะได้มากขึ้น
อืม รู้สึกว่าทางอ่าทางผมเนี่ยก็เคยเอาลุงอาชิบันไปสู้ครับเหมือนกันแต่ตอนนั้นเอาไปสามตัวก็คือสองตัวแรกเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มันตาย <laughs> แล้วเหลือแค่ลุงคนเดียวแล้วตอนนั้นลุงเนี่ยมีโอกาสยิงขาได้ชาพอดีแล้วถอยมาระยะไกล
โอ้
พอฝั่งตรงข้ามเนี่ย อยู่ระยะไกลแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่เลยครับ อยู่ไกลก็เฉยๆชิวๆอืมสำหรับตอนนี้ก็
เพราะฉะนั้นผู้ผู้ที่เจอก็รอบคอบสักนิดหนึ่ง
พลาดเฟลกันไป ก็อธิษฐานให้ตัวเอง move ออกแล้วก็ใส่ตัวละครที่มี move ไปบ้างนะครับ อย่างลุงอาชิบันเนี่ยใส่ไปแล้วนะครับ แต่มันไม่ออกจริงๆครับ <laughs> ก็ต้อง
บูชาบูชาเมเลนด้วย
ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยครับ ที่ไม่มีอะไรให้ดูครับ ก็เดี๋ยววันนี้จากกันไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ